คุณหนึ่งค่ะ
สวัสดีฮะคุณหนึ่งฮะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
โอเคได้ยินครับ
คุณหนึ่งฮะเรื่องราวที่คุณหนึ่งจะเล่านี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ก็เป็นเรื่องผีที่ได้ยินได้ฟังมาจากพี่ท่านหนึ่งก็แล้วกันครับผม
ค่ะ
อืม
ชื่อเรื่องผมเป็นผีถูกไหม
ใช่ครับผม
เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นนานหรือยัง
ก็ประมาณเกือบ10 ปีแล้วครับเรื่องนี้
10 ปีเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงคะ
ใช่ ก็เรื่องนี้เนี่ยคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยชื่อพี่โจนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณปลายปี56นะครับย้อนกลับไปก็เกือบ10 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพี่โจแกก็เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปนี่แหละก็ทำงานออฟฟิศเป็นพนักงานเงินเดือนนี่แหละครับแล้ว ขณะนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงปลายปี นายเนี่ยได้เรียกพี่โจเข้าไปพบแล้วบอกว่าพอดีว่าบริษัทเนี่ยไปเปิดสาขาอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดคุณ
อืม
คุณต้องการที่จะกลับบ้านเกิดไหม
ฮะ
พี่โจแกด้วยความที่ว่าเบื่อกรุงเทพอยู่แล้วแกก็เลยบอกว่าได้ครับโอเคครับตกลงทีนี้เนี่ยเจ้านายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวคุณ
ครับครับ
สัปดาห์หน้าไปรายงานตัวที่สาขาใหม่เลยอะไรประมาณนั้นนะครับแกก็ดีใจก็เก็บข้าวเก็บของกลับมาบ้านนะครับผมซึ่งการกลับบ้านของพี่โจเนี่ยมันก็สร้างความดีใจให้กับคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างมากนะครับแต่คนที่ดีใจมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ของพี่โจเลยก็คือคุณอาของพี่โจ
ครับ
อืม
เพราะว่าคุณอาของพี่โจแกมีลูกสาวคนเดียวชื่อน้องแป้งนะครับแล้วน้องแป้งเนี่ยเพิ่งจะเรียนจบแล้วก็ทำงานรับราชการในตัวจังหวัดบ้านเกิดนั่นแหละ
อืม
แต่การเดินทางของน้องแป้งเลยเนี่ยก็คือต้องเดินทางไปเช้าเย็นกลับซึ่งระยะทางจากบ้าน ไปถึงตัวจังหวัดเนี่ยมันใช้เวลาประมาณมันเป็นระยะทางประมาณ19กิโลซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นห่วงพ่อแม่เขาก็เป็นห่วงอ่ะลูกสาวต้องขับมอไซค์ไปกลับคนเดียวทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยพอพี่โจมาอยู่ปุ๊บคุณอาก็เลยสบายใจแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าให้ไปด้วยกันเย็นก็กลับด้วยกัน
ค่ะ
อืม
อะไรประมาณนั้นนะครับผม
อืม
ก็กิจวัตรประจำวันน่ะก็จะเป็นอย่างนี้เลยอยู่กันมาหลายเดือนมากนะครับตอนเช้าก็จะไป ทำงานด้วยกันเย็นก็กลับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะข้ามมาจนประมาณปลายปี57เลยประมาณช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับวันนั้นน่ะวันที่เกิดเรื่องเนี่ยพี่โจจำได้ว่าประมาณ
อืม
4 โมงเย็น พี่โจมองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยฝนราชการมาแล้ว 4 โมงครึ่งเนี่ยมืดตึ๊ดตื้อเลยเหมือนกำลังเตรียมตั้งเขาจะตกแล้ว
อืม
ตัวพี่โจแกก็ทำอะไรไม่ได้ไงก็ต้องเพราะต้องรอปั๊มรอยนิ้วมือสแกนบัตรออกจากงาน
อืม
จะออกก่อนก็ไม่ได้นะครับทีนี้เนี่ยพี่โจแกก็แบบนั่งรอรอจน 5 โมงเป๊ะปุ๊บเนี่ยแกก็ไปสแกนรอยนิ้วมือปุ๊บแกก็เดินออกมาหน้าบริษัทแกก็เห็นน้องแป้งเนี่ยมายืนรอตามปกติและตัวพี่โจกำลังแบบเดินเข้าไปแล้วก็ไปแกะไขเขาเรียกไขเบาะมอเตอร์ไซค์อ่ะเปิดเอากระเป๋าใส่น้องแป้งก็บอกเร็วพี่เร็วเร็วตัวพี่โจบอกเอ้าเป็นไรอ่ะบอกเนี่ยกลัวเปียกกลัวฝนบอกพี่โจก็เลยบอกว่าอยู่ใต้ฟ้าไม่ต้องกลัวฝนหรอกพอมันฝนตกแล้วก็จอดแวะข้างทางแค่นั้นเองก็
อืม
อืม
อะไรประมาณนั้นน่ะแกก็ขึ้นคร่อมมอไซค์น้องแป้งก็ขึ้นตามก็ขับรถออกมา แต่เนื่องด้วยว่าขับมาเรื่อยๆเนี่ยฝนมันก็มืดไล่มาเรื่อยๆอ่ะคือแบบมันเหมือนจะตกแล้วอ่ะแล้วท้องฟ้ามันมืดมากอ่ะ5 โมงนี่เหมือนกับ6 โมงเย็นเลย
ค่ะ
แกก็ขับจนหลุดออกจากตัวจังหวัดมาขับมาเรื่อยๆนะครับสองข้างทางเนี่ยออกจากตัวจังหวัดมาแล้วมันก็จะเป็นพวกป่าอ้อยป่ามันน่ะ
อืม
อืม
จะเป็นเปี่ยวถนนที่เปี่ยวมากนะครับถ้าหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วแต่ช่วงนั้นมันช่วงประมาณ5 โมงกับ10 นาที ซึ่งตอนนั้นฝนมันเริ่มจะมืดมาแล้ว แกก็ขับรถเร็วไม่ได้จนแบบขับมาได้สักประมาณครึ่งทางปรากฏว่าฝนมันตกครับพี่มดดำพี่แนน
ค่ะ
อืม
ฝนมันตกเริ่มรินแล้ว คือตอนนั้นมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะแกก็เลยจอดข้างหน้ามีศาลาข้างทางอยู่แกก็เลยจอดหน้าศาลาแล้วทั้งสองก็เลยวิ่งเข้าไปในศาลาเพื่อที่จะหลบฝนนะครับ ก็น้องแป้งก็แบบเหมือนกับแกห่วงอะไรสักอย่างอ่ะก็มาเช็ดเช็ดเช็ดเอาปรากฏว่าอ๋อแกห่วงโทรศัพท์เพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่
อืม
แกก็อะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณแกก็พยายามเช็ดหน้าเช็ดตาจนสักพักหนึ่งอ่ะมันช่วงนั้นอ่ะมันมืดแล้วนะ
ค่ะ
มืดมากแล้วแล้วฟ้ามันแลบเวลาฝนตกเนี่ยฟ้ามันแลบแลบแลบขึ้นมาเนี่ยพอฟ้ามันแลบปุ๊บมันก็จะเกิดแสงสว่างนะครับพอช่วงเกิดแสงสว่างปุ๊บน้องแป้งร้องอุ้ยเลยอ่ะร้องแบบเหมือนตกใจอะไรสักอย่างแล้วก็ผวาตัวเข้ามากอดพี่โจ
อืม
พี่โจก็บอกอะไรแป้งเป็นอะไรน้องแป้งแกก็เลยแบบเหมือนกับพยักหน้าไปข้างหลังบอกพี่ดูข้างหลังดูข้างหลังกระซิบบอกพี่เขาว่าพี่โจแกก็เลยหันกลับไป แต่พอหันกลับไปตอนนั้นมันก็ยังไม่เห็นอะไรมากเพราะมันมืดแต่สิ่งที่พี่โจสังเกตได้คือมันมีร่างเงาตะคุ่มตะคุ่มอ่ะ
อืม
นั่งอยู่ตรงมุมศาลา
อืม
อืม
เป็นร่างคนนั่งแบบกอดเข่าคุดคู้อ่ะแล้วพอฟ้าแลบปุ๊บเนี่ย มันแสงสว่างมันเกิดขึ้นเนี่ยแกก็เห็นจะๆเลยว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยนั่งแบบกอดเข่าอยู่ตรงมุมศาลานะแล้วก็มีเสียงร้องครางออกมาจากลำคอ
ค่ะ
เสียงประมาณนี้ครับผม
อืม
พี่โจแกก็ตกใจ ว่าเฮ้ยเราเมื่อกี้เข้ามาเราไม่สังเกตนี่หว่าว่ามีคนนั่งอยู่
อืม
แล้วทำไมตอนนี้มันมีอ่ะแกก็คือตอนนั้นน่ะแกภาวนา ขอให้เป็นผีอย่าให้เป็นคนแกพูดอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม
เพราะว่าแกกลัวว่าถ้าเกิดเป็นคนขึ้นมาแล้วมาทำร้ายเขาแล้วเอาน้องเขาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแกกลัวตรงนั้น
ค่ะ
ขอให้เป็นผีดีกว่า คือตอนนั้นน่ะคือแกอึดอัดมากอ่ะแกอยู่ณบริเวณนั้นไอ้แป้งก็กลัวจนแบบไม่มีสติเลยอ่ะ เสียงมันก็จะมีเสียงแบบร้องคราง ผมเป็นผี
อือฮึ
ผมเป็นผีคือเสียงมันจะเสียงครางกับเสียงพูดแบบนี้มันจะลอยมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
คือตอนนั้นบอกเครียดมากอะแล้วฝนมันไม่หยุดตกสักทีแล้วมันไปต่อไม่ได้อ่ะพี่ จนแบบคือต้องทนอยู่ในสภาพอย่างนั้นมาเกือบ20 นาทีอ่ะ
อื้อฮือ
ค่ะ
จนฝนมันซาเม็ด พอฝนมันซาเม็ดปุ๊บแป้งบอกไปยังไปคือพยักหน้ากันแล้วไอ้แป้งวิ่งออกก่อนเลยพี่โจแกก็วิ่งตามคร่อมมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจได้แกก็บิดปื้ดเลยพอช่วงจังหวะที่แกบิดรถนะเหมือนกับแกมองออกไปที่กระจกข้างรถมอเตอร์ไซค์อะเนาะแล้วฟ้าจังหวะฟ้ามันแลบพอดีและก็เห็นเหมือนกับ
อืม
มีผู้ชายคนนั้นวิ่งตามออกมาจากศาลาแต่ไม่รู้วิ่งตามเขาหรือเปล่านะแต่เห็นวิ่งออกมาจากศาลาเลย
อุ้ย
อืม
แค่นั้นแหละพี่โจแกก็ ไม่สนโลกแล้วบิดเต็มที่เลย มีความเร็วเท่าไหร่บิดให้หมดไม่กลัวเลยว่าจะรถล้มรถคว่ำลื่นถนนอะไรต่างๆ
อืม
อืม
พอแกขับเข้ามาจนถึงปากซอยทางเข้าหมู่บ้านแกก็เลี้ยวเข้าไปขับเข้าไปอีกหน่อยก็จะเป็นหมู่บ้านแกเนาะพอแกเข้าไปในหมู่บ้านปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันผิดสังเกตเลยคือหมามันหอนหมามันเห่า ซึ่งโดยปกติแกขับมาหลายเดือนมากนี่หมามันจะคุ้นรถหมาชาวบ้านเนี่ยมันจะคุ้นกับรถของพี่โจแล้วมันจะไม่เห่าเต็มที่มันก็จะ
อืม
วิ่งมาดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้หมามันหอนตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านเลย มันเห่าด้วยหอนด้วยจนพี่โจแกไปจอดรถที่หน้าบ้านน้องแป้งเพราะว่าบ้านน้องแป้งจะถึงก่อนบ้านพี่โจจะถัดไปอีกสองหลังก็จอดรถหน้าบ้านปุ๊บเนี่ยไอ้น้องแป้งก็เลยวิ่งลงไปไขกุญแจพี่โจแกก็เข็นรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดและต่างคนต่างแยกย้ายเลยตอนนั้นน่ะไม่พูดไม่จากันแล้ว
อืม
พอพี่โจเดินมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ย วันนั้นเนี่ยมันแปลกมากหมาบ้านแกมันเห่า ซึ่งโดยปกติหมาพี่โจจะไม่เห่าพี่โจนะเห็นปุ๊บมันจะวิ่งวิ่งวิ่งเข้ามากระดิกหางกระดิกหางแต่นี่มันเห่าเห่ากันโชกเลยอ่ะ
อืม
พี่โจแกก็แปลกใจขณะที่แกกำลังไขรั้วบ้านอยู่อ่ะปรากฏว่าไฟบนบ้านโผล่หน้าออกมาแล้วบอกว่าอันนี้ไอ้โจใช่ไหมบอกใช่แม่ฉันเองมีอะไรบอกไอ้โจทำไมมึงกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นมืดมืดอย่างเงี้ยเอาแม่ฝนมันตกฉันก็หลบฝนดิ จะให้ฉันขี่ผ่าฝนมาได้ไง ไอ้โจมึงไปมุดหัวอยู่ไหนมามึงรู้ไหมว่าอีแป้งน้องมึงรถโดนรถชนตายเมื่อเย็นเนี่ย
อ้าว
อืม
คือตอนนั้นน่ะพี่โจแกบอกว่าเฮ้ยเลยบ้าเปล่าแม่แกพูดซีซัวอย่างนี้ได้ไงฉันกับอีแป้งเนี่ยก็หลบฝนในศาลามาด้วยกันเนี่ยก็ขับรถมาพร้อมกันเนี่ย
อืม
แม่แกก็เลยสวนมาว่าถ้างั้นมึงดูโทรศัพท์มึงดิพ่อมึงอามึงเขาโทรหามึงกี่ร้อยกี่พันสายแค่นั้นแหละพี่โจแกก็เลยควักโทรศัพท์ขึ้นมาปรากฏว่ามี missed call เข้าเนี่ยประมาณ79สายครับเป็นเบอร์อาเบอร์แม่เบอร์พ่อเบอร์แบบเบอร์แปลกๆเต็มเลยอ่ะจนพี่โจแกบอกว่าตอนนั้นแกไม่เชื่อว่าน้องแกจะตายแล้วเพราะเมื่อกี้คือซ้อนท้ายมาด้วยกัน
อืม อืม
หลบฝนมาด้วยกันทำทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกันนะแกก็เลยวิ่งกลับมาที่บ้านแป้ง แต่พอแม่แกมาถึงที่หน้าบ้านแป้งปรากฏว่าแกต้องอึ้งครับ เมื่อสักครู่เนี่ยน้องแป้งไปเปิดไขกุญแจรถแล้วก็เปิดประตูให้แกเข็นรถเข้าไปเก็บ
อืม
แต่พอมาถึงณเวลานี้รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้านครับกุญแจบ้านยังล็อกอยู่แล้วกุญแจรถยังเสียบคาไว้อยู่เลย
อืม อืม
พี่โจแกก็ด้วยความที่ตกใจ แกก็วิ่งทำอะไรไม่ถูกแกก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยกลับไปตัวจังหวัด ไปที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่าแม่บอกว่าศพน้องอยู่โรงพยาบาล
อืม
แกก็ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บก็เจอพ่อเจออาเจอเพื่อนแป้งเจออะไรยืนเต็มไปหมดเลย พ่อของพี่โจแกก็เดินเข้ามามันจะมาตบพี่โจไงบอกว่าไอ้โจมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย
อืม
มึงไม่รู้เหรอน้องมึงนู่นนี่นั่นแกก็ด่ามาแกก็เลยเล่าเรื่องเนี้ยให้กับพ่อให้กับอาฟังว่าอย่างนี้นะ ทีนี้เนี่ยเนื่องด้วยณเวลานั้นเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะเอาศพออกได้เพราะมันเป็นเวลากลางคืนแล้ว ก็เป็นพรุ่งนี้ที่จะต้องเอาศพตัวพี่โจแกก็เลยเช่าโรงแรมนอนอยู่ในตัวจังหวัดนะครับ
ค่ะ
พอเช่าโรงแรมนอนปุ๊บพวกพ่ออาเขาก็กลับไปนอนบ้านจนตอนเช้าเนี่ยทำเคลียร์เรื่องศพเรื่องอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเกิด ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็ขับมาปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ว่าแกข้องใจ
อืม
แกสงสัย เอ๊ะเมื่อคืนนี้ เราเจออะไรคนหรือผีแกก็เลยพอไปถึงตรง
อืม
ศาลาที่แกจอดเมื่อคืนนี้แกก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ พอแกจอดรถปุ๊บแกมองเข้าไปแกเห็นมีชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนกับคนวณิพกอะครับคนไร้บ้านน่ะนั่งคุดคู้อยู่ผมเผ้ารุงรังเลยนะตัวแกก็เลยเดินเข้าไป
อืม
พอแกเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยชายคนนั้นตัวสั่นเลยนะ เหมือนกลัวอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็บอกว่าผมเป็นผีผมเป็นผีคือพูดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตัวแกก็เฮ้ยอะไรวะก็เลยเดินเข้าไปพอเดินเข้าไปใกล้ๆปุ๊บ ไอ้ชายคนนั้นก็ยิ่งกลัวใหญ่เลยผมเป็นผี ผมเห็นผี ผมเห็นผีแกก็เลยบอกอ้าวผมเห็นผีอะไรประมาณคือตอนนั้นคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วด้วยความ
อืม
อืม
ที่ว่าแกสงสารแกก็เลยเอาทิ้งเงินมาให้
ค่ะ
200ครับผมก็แกก็เลยกลับบ้านไปพอกลับบ้านไปปุ๊บก็ไปเคลียร์เรื่องจัดงานศพอ่ะแต่เนื่องด้วยว่า ประเพณีของคนอีสานเนี่ยเขาบางพื้นที่นะครับผมใครที่ตายโหงเนี่ยเขาจะเก็บศพไว้ประมาณ100 วันถึง3 ปีเขาถึงจะขุดขึ้นมาเผาอ่ะก็จัดงานศพตอนแรกก็จัดงานศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านนี่แหละคืนแรกเนี่ยก็ฝันเห็นน้องแป้งเนี่ยมายืนจ้องอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันหวง iPhone มันหรือเปล่าวะมันเพิ่งซื้อมาใหม่ก็เอา iPhone ยัดใส่มือในโลงให้อ่ะ ก็พยายามบอกกล่าวว่าเนี่ย iPhone อยู่นี่นะนู่นนี่นั่นอยู่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงแล้วไปสู่ที่ชอบที่ชอบคืนแรกผ่านไปก็ฝันพอคืนที่สองก็ฝันอีกอ่ะ
อืม อืม
ฝันเหมือนกับเขามายืนอยู่ตรงปลายเท้าพี่โจอ่ะ
ค่ะ
ยืนแบบจ้องแบบเหมือนกับมีอะไรคาใจสักอย่างพี่แนนพี่มดดำตัวของพี่โจแกตื่นขึ้นมาแกก็มาเล่าความฝัน
อืม
ให้กับให้พ่อให้อาฟังแกก็ไปเช็คของในห้องนะว่ามันมีอะไรของรักของหวงมันหรือเปล่าว่าต้องเอาใส่ไปให้มันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เปิดฝาโลงมาก็ดูโทรศัพท์ก็อยู่นะลืมสายชาร์จก็เอาสายชาร์จใส่เข้าไปให้อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็คืนที่สามคืนสุดท้ายสวดคืนสุดท้ายพอสวดเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็นอนปรากฏว่าคืนนี้แกฝันอีกแล้ว ฝันเห็นน้องแป้งมายืนอยู่ปลายเท้า
อืม
แกก็เอ้ยมันห่วงอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ได้อะไรเนาะพอหลังจากที่เสร็จจากงานการสวดอภิธรรมปุ๊บเนี่ยก็เขาก็ศพไปเก็บไว้ป่าช้าก็โบกปูนไว้แหละก็เลยจุดธูปบอกว่าแป้งไม่ต้องห่วงนะโทรศัพท์อะไรพี่ก็ใส่ในมือให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย จนเสร็จจากการเก็บศพน้องแป้ง คืนนั้นมานอนก็ปรากฏว่าฝันอีกแล้วครับ
อืม
ฝันเหมือนกับน้องแป้งเนี่ย มายืนอยู่ปลายเท้าเหมือนกับข้องเหมือนกับมันคือมันหาคำตอบไม่ได้นะเวลานั้นนะจนรุ่งเช้าปุ๊บเขาก็เลยเอาความฝันมาเล่าให้กับคุณอามาเล่าให้กับคุณพ่อฟังทุกคนข้องใจก็เลยไปทุบ ทั้งที่เพิ่งจะโบกปูนมาเมื่อวานก็เลยไปทุบที่เก็บศพน้องแป้งอ่ะ
อืม
พอทุบปุ๊บเปิดฝาโลงออกมาก็ดูเฮ้ยโทรศัพท์มันก็มีนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ครบหมดทุกอย่างเครื่องสำอางเสื้อผ้าที่มันรัก จนพี่โจแกเอะใจแกก็ไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะโทรศัพท์มันใส่เคสใช่ไหมล่ะแกก็เลยแกะเคสออก
อืม
ปรากฏว่ามีลอตเตอรี่คู่หนึ่งอยู่ในเคสโทรศัพท์
อืมอืม
เหมือนกับเราซื้อโทรศัพท์แล้วก็ยัดไว้ในเคสอะไรอย่างเงี้ยเคสโทรศัพท์อ่ะ
ค่ะ
พี่โจแกก็หรือว่าจะเป็นอย่างนี้วะถ้าได้ขุดขึ้นมาอย่างนี้แล้วโทรศัพท์พี่ไม่คืนแล้วนะก็เลยพูดกับศพน้องไปแกก็ไม่คืนโทรศัพท์จริงๆนะ
ค่ะ
จนคืนนั้นแกมานอนปรากฏว่าไม่ฝันครับ
อืม
หายเงียบเลย น้องแป้งหายไปเลยอ่ะแล้วในงวดนั้นน่ะ พี่โจถูกรางวัลที่5 จากลอตเตอรี่ใบนั้น
อืม
อื
อืมอืมอืม
ม
ครับผมเรื่องมันก็จะมีประมาณนี้แต่หลวงพ่อที่วัดท่านบอกว่าเหมือนกับเขายังห่วงอะไรสักอย่างแล้วก็เขาแบบตายโดยไม่รู้ตัวอะไรประมาณนั้นเพราะว่าตอนที่น้องแป้งเสียชีวิตเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่าตอนเลิกงานเนี่ยเดินข้ามถนนแล้วก็โดนรถชนตายครับผม
อืม
เล่นเหมือนเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ค่ะ
ม
ครับ
นี่ก็เป็นคุณหนึ่ง
ขอบคุณคุณหนึ่งเกียร์ 8มากเลยครับเล่าสนุกมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะคุณหนึ่งสวัสดีค่ะ
ครับ
อังคารคลุมโปง